เพราะฉะนั้นทีมพี่หม่ำเป็นผู้ชนะนะครับ
อ้าวเอมี่ น้องเอมี่สวัสดี
ไปไปไปเขาจะทำงานกันไปไป เสียเวลา
เพราะรอยสิวต่างจากจุดด่างดำทั่วไปต้องดูแลให้ตรงจุด ใหม่ Eucerin Anti Acne Mask Serum เซรั่มลดรอยสิวที่มีไทอามิดอลช่วยลดเลือนรอยสิว รู้สึกรอยสิวดูลดลงใน 2 สัปดาห์ ใหม่ Anti Acne Mask Serum
ผมขอแนะนำ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair ใหม่ Deep Repair ผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์แล้ว ซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมาก โนวามิน สูตรอัปเกรด ช่วยฟื้นฟูและสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงบริเวณที่เสียวฟัน แตกต่างและมีประสิทธิภาพมากครับ คุณสามารถกินของเย็นๆได้ โดยไม่ต้องกังวล ผมแนะนำ Sensodyne Repair and Protect Deep Repair
แลคตาซอยพร้อม 350 สูตร original หอมมัน อร่อย เข้มข้น พร้อมประโยชน์ มีโอเมก้า 369 และกรดอะมิโน 9 ชนิด ดื่มแลคตาซอยพร้อม 350 อร่อย เต็มขวด
หนึ่งในเคล็ดลับไข่เจียวฟูอร่อยไม่ธรรมดาของเจ๊ไฝ
ไข่ต้องสดจริง
เพราะเป็นไข่เกรด AA เกรดดีที่สุดตามมาตรฐาน USDA สดจริงจนจีบได้ ไข่สด CP สดจริง จีบได้
เตาไฟฟ้า Electrolux ช่วยรังสรรค์ให้ทุกเมนูคงรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ผมจะบู๊สู้รังแค หรือจะนุ่มลื่นสวยทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
โจ๊กตัดโจ๊กฟรีสไตล์รอบชิงชนะเลิศกับศึกตัดสินของแชมป์ทั้ง 6 กรุ๊ปเมื่อเท่งโหน่งต้องมาปะทะกัน
คุณโหน่งบอกว่าคุณเท่งไม่ได้เข้า
ไม่ใช่ครับผมว่าก็คือนักร้องครับ
สบประมาทผมมากเลยนะคุณเท่งสบประมาทผมว่าผมมาไม่ถึงรอบนี้ แต่ผมก็ก้าวมาจนถึงรอบนี้จนได้ แล้วผมจะก้าวขึ้นไปอีก
ผู้ชนะรับเงินรางวัล 200,000 บาท
คิดว่าไอ้โหน่งจะได้ 200,000 หรือได้ 50,000
มันมา 50,000 มันก็ไม่นอนไม่หลับได้เนี่ย
ไม่ได้เสียงดีอะไรมากมายกับผมเลยเสียงสูงมันก็ไม่ได้อายุเท่านั้นแล้ว
เห็นไหมฮะสำหรับ
คุณกำลังจะบอกว่าไอ้โหน่งคือกากของคุณ
ผมว่าเขาคือนักร้องครับ
อ๋อ เมื่อกี้คุณว่าเราจะพูดอะไรครับ
ไมค์ตัวเนี้ยใครจะได้ใช้ต่อไปอะคะ
มีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์โจ๊กตัดโจ๊กฟรีสไตล์2 ทุ่มอาทิตย์นี้ห้ามพลาด
ใหม่ Cornetto Love Rose สตรอเบอรี่ชีสเค้กไอศครีมเนื้อนุ่ม ผสมชิ้นชีสเค้ก รูปทรงกุหลาบพร้อมโคนกรุบกรอบ บอกรักด้วย Cornetto Love Rose สตรอเบอรี่ชีสเค้กใหม่
ใหม่ ลูกอมตราครูเพ็ญศรีเขียวหนึบสนุกเต็มคำ วันนี้ที่ร้านค้าใกล้บ้าน